ผมอาจจะได้ทำงานมาไม่ได้นานแต่เราก็เจอ crisis มาพอสมควรผมว่าทำงานยังไงมันก็มีปัญหา
แล้วมีวิธี
มันอยู่ที่ว่าโอ้เรายอมรับง่ายแค่ไหนคือเรายอมแพ้กับมัน ง่ายแค่ไหน ตอนผมเข้าคอเนลได้ก็เหมือน
ให้รางวัล
ให้รางวัลครับคือตอน 2009 เราเข้ามาเราก็เห็นแล้วว่าโอ้ หุ้น 90 สตางค์นะทั้งบริษัทในมูลค่าแค่ 400 ล้าน ยอดขายอยู่ 8,000 Market Cap อยู่ เนี่ย400 ล้านทั้งหมดทั้งบริษัทเลยนะ390ใช่ไหมนะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วผมก็คิดว่าแบบ แต่ถ้าเรา 8,000 เราแบบ turn round ได้เป็น margin แบบ 10% อย่างเงี้ยกลายเป็นกำไร 800 เนี่ย market cap เราจะเป็นเท่าไหร่เหมือนคุณพ่อเป็นคน ไม่ได้ให้เงินครับคือไม่เคยให้เงิน ไม่ได้ให้เงินลูกก็คือทำงานไปอยู่ก็ได้เงินเดือนไปแล้วคือตัวคุณแม่ของพ่อเองเนี่ยจะสอนแบบ
ไม่ให้เงินฟุ่มเฟือย
ถ้าทำดีจะให้รางวัลเหมือนกับว่าเข้ามหาลัยดีได้จะให้รางวัล
ค่ะ
แต่ปกติจะไม่ใช่แบบ วันเกิดก็ให้รางวัลอะไรเงี้ยคือจะไม่เพราะว่าตอนเด็กๆต้องเข้าใจว่าผมเรียนเมืองนอกใช่ไหมคะวันเกิดก็จะแค่ โทรมา Happy Birthday ตอนจบโทรมาเขาก็จะไม่ให้ละทีนี้พอผมมีรถผมก็คิดว่าเอ้ยรถมันลดตลอดมันไม่ขึ้นหรอก
ค่ะ
ถ้าผมขายไปผมซื้อหุ้นหมดตอนนั้น แล้วหุ้นมันขึ้น ผมก็จะมีรายได้จากหุ้น
รายได้ มูลค่าเพิ่ม
ปันผล เหมือนกับว่ามีเวลของตัวเองอะไรเงี้ยผมก็เลยขายแล้วก็ไปซื้อหุ้นแล้วก็ไปค้ำแล้วก็ไปกู้อีกแล้วก็ซื้อหุ้นอีกตอนนั้นได้มา10 ล้านหุ้นครับประมาณ10 ล้าน
ก็คือหุ้นละ50 ตังค์เนาะ
หุ้นยังไม่แตกพามันเป็น90 ตังค์นั่นคือ10
เอา
ล้านใช่
ค่ะค่ะ
แล้วมันแตกพามาก็เลยกลายเป็นได้20 ล้าน คือ2009ผมมั่นใจผม ก็ทำเลยคือจริงๆเราเห็นอยู่แล้วว่าด้านลูกค้ากับด้านออเดอร์เนี่ยมันโตมาเรื่อยๆ จริงๆผมไม่ได้อยากมาทำที่บ้านนะครับตอนนั้นส่วนตัวเนี่ยอยากไปเป็น banker เรื่องมันมีอยู่ว่าตอนนั้นเนี่ยปี 2009 เนี่ยเกิด subprime แล้ว KCE เนี่ย ทางการเงินเนี่ยไปกู้ short term ไปเยอะแล้วก็ long term น้อย แล้วก็พอเกิด subprime ปุ๊บเนี่ยเขาก็ดึง short term ตอนนั้นเนี่ย
แบงค์จะให้ใช้หนี้ใช่ไหม
บริษัทเกือบ default ใช่บริษัทเกือบ default เพราะเราไม่มีเงิน run แล้วบริษัทปีนั้นรู้สึกจะขาดทุนประมาณ 400 ล้าน จริงๆ Market Cap บริษัทณวันนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่ทั้งบริษัทใน 400 ล้านบาท การเงินก็โทรมาบอกว่า มันไม่ค่อยดีนะแบบ น่าจะไม่มีเงินจ่ายถ้าไม่คุยกับแบงค์ให้เรียบร้อย จริงๆแล้วผมยังเรียนไม่จบเลย ผมก็เลยขอหยุด 2 อาทิตย์ กลับมาคุยกับแบงค์นิดนึงว่า ยังไงแบบ ถ้าปล่อยเรา run นะเรา run ได้นะแล้วก็มีแผนให้แบงค์ทำแผนให้แบงค์คือตอนนั้นเนี่ยคุณโทนี่ทางแบงก์กรุงเทพเนี่ยเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของ KCE นะครับเราก็ให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย ใช่เราขาดทุนประมาณสัก 400 ล้านนะตอนนั้นปีนั้น แล้วก็แต่ว่า operation เนี่ยเรายังทำได้นะ ถ้าเราปรับตรงนี้ตรงนี้เนี่ย cash flow เราเนี่ยเข้าตลอด ขอให้รอนิดนึง ยังไงเรามีเงินจ่ายหนี้ขอให้ปรับ structure จาก short term เป็น long term ให้ ตอนนั้นแบงก์กรุงเทพช่วยเราเยอะแล้วก็มีบุญคุณกับเรามากครับพอจบมาผมก็ต้องมาทำตามแผนที่เราเคยให้แบงก์ไว้ ให้เขาเห็นว่ามันทำอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรื้อระบบหลังบ้านใหม่นะเปลี่ยนทุกอย่างเป็น SAP เราก็เริ่มไป implement เราก็เริ่มไปใส่ budget ไปใส่ performance ทุกอย่างทำทุกอย่างที่เหมือนคนอื่นเขาก็ทำกัน ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆ improve ถ้าดูตอนนั้นเนี่ย KCE เนี่ยหุ้นจาก 90 สตางค์เนี่ย ก็ขึ้นมาเป็นบาทนึงบาทกว่า 2 บาท 3 บาท จนไปถึง 8 บาท คือกำไรโตทุกปี จนมาถึงปี 2012 ก็เจอปัญหาอีก คือน้ำท่วม น้ำท่วมณวันนั้น ก็เป็นโอกาสให้เรา restructure ตัวเอง process ในการผลิตแล้วก็ปรับนะบางอย่างเรา ปรับไม่ได้แล้วก็ปรับใหม่หมดสองเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยที่ผมจำได้ที่เราทำผมบอกว่า ผู้จัดการต้องสั่ง facility ก็คือพวกระบบไฟ ระบบน้ำระบบแอร์ ระบบอะไรพวกนี้ให้จบภายในวันนี้วันที่ท่วมเนี่ยแหละ แล้วสองก็คือเราจะไปขอเงินแบงก์ กลับไปหาคุณโทนี่ คุณโทนี่ผมมีประกันหมดนะ แต่รอประกันไม่ได้ ผมต้องมีวงเงินก้อนหนึ่ง ที่จะ back ไอ้3,000 ล้านเนี่ยที่เสียไปทั้งหมด ใช้เวลาแค่ประมาณ เดือนหนึ่งเราก็เริ่มขึ้น แต่ไม่ได้ขึ้นทั้งโรงงานนะฮะ เรา install เครื่องจักรทั้งวันทั้งคืน แล้วก็ run พอมันกลับมาเนี่ยมันแข็งแรงกว่าเดิมเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าหลังจากน้ำท่วมไปเนี่ยครับจนปี 2016 เนี่ยกำไรเราไป peak เลย เสร็จแล้วเนี่ยกำไรมัน drop ลง ถามว่าทำไมกำไร drop ลงเราไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยนนะครับช่วงนั้นเนี่ยบาทกลับมาแข็ง แล้วหยวนเนี่ย Chinese หยวนเนี่ยอ่อน คนที่ผลิตในเมืองจีนก็เลยได้เปรียบนะฮะ KCE ก็เลยกำไรน้อยลงเพราะบาทแข็งขึ้นมาเรื่อยๆจาก 35ลงมาเหลือ 30 ยอดขายเราก็หายไปเฉยเลย เพราะเราส่งออกแบบ 99%เราก็เลยพยายามจะ ปรับ cost ตัวเองณวันนั้นเนี่ย ปลายปี 2018 manpower เราอยู่ประมาณสัก 6,000 นิดๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ประมาณ 4,000 4,700 4,800 แต่ revenue เพิ่มขึ้น คนหายไปประมาณ 20 25% ถ้าอยู่กับผมเวลาผมประชุมนะฮะหมายถึงว่าประชุมกับคนหลายๆคน ผมจะไม่ค่อยพูด ผมจะชอบฟัง คือมันจะผิดจะถูกเนี่ยเราจะฟังไว้ก่อน คือผมมีความเชื่ออยู่อันหนึ่งว่า เวลาที่เราพูดน่ะเป็นเวลาที่เราไม่ได้เรียนรู้ แต่เวลาที่เราฟังเนี่ยเป็นเวลาที่เราเรียนรู้ คือมันมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วคนเนี่ยไม่ได้เก่งทุกอย่าง แต่ว่า คนที่เก่งคือคนที่เรียนรู้เร็ว นะเราพยายามเรียนรู้ให้ได้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้จากคนเก่ง